สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic สาขานวมินทร์นะครับ เคสนี้นี่เป็นงานเสริมใหม่นะครับ อ่า หลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ อืม จะให้ดูรอบๆเลยเนาะ นี่คือหลังทำเสร็จทันทีนะครับ ก็ไม่ได้มีอาการเขียวช้ำนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังตัดสินใจ มองหาที่เสริมจมูกอยู่นะครับ บอกได้เลยว่างานนี้คุณหมอ ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่เขียวไม่ช้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีงานทำอยู่ก็สามารถทำงานวันถัดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวล เผลอๆไม่ต้องหยุดงานเลยนะครับ งานเสริมจมูกของที่ Banana Clinic นะครับ ก็คุณหมอก็จะมีฉีดยาลดบวมให้ด้วยนะครับ หลังทำโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นมันก็จะไม่บวมเยอะนะครับ แล้วก็สามารถไปทำงานได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังวางแผนหยุดยาวๆไม่จำเป็นนะครับ ถ้ามาทำที่ Banana Clinic นี่ก็คือ แปะที่บล็อกจมูกไปก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้น้องตั๊กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องตั๊กนิดนึงครับ คิดนานไหมครับกว่าจะมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic ครับ
นานค่ะ
อ๋อทำไมถึงคิดนานอ่ะ
ก็กังวลหลายๆอย่างกังวลกลัวเข็มด้วยกลัวมีดด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
กลัวเจ็บด้วย
ใช่
แล้วมาทำกับคุณหมอกล้วยที่ Banana Clinic เป็นไงบ้างครับ
โอเคเลยค่ะดี มือหมอก็เบาอยู่นะคะ
คือไม่เจ็บอย่างที่คิดเนาะ
<laughs> ใช่ไม่เจ็บอย่างที่คิดไว้
อ่า อันนี้ slope ปลายพุ่งนะครับ ทรงแมนทิสบาร์บี้นะครับ อ่า อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีเลยจะเห็นว่าไม่บวมไม่เขียวนะครับ ไม่เขียวช้ำนะครับ เสริมใหม่เนื้อก็จะขยายได้เยอะนะครับ แต่ก็ต้องทำตามกำลังเนื้อด้วย อันนี้ทำไมถึงรู้จักที่ Banana Clinic อะครับ
มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำมาค่ะ
คือ
ก็ ปกติจะเป็นคนคิดนานอยู่ๆยังไงก็ไม่รู้ถ้าไม่คิดจะทำก็ จะอยู่อย่างนี้เลย
ไม่ได้ทำสักทีเนาะ
ใช่ไม่ได้ทำสักที
อ๋อ ก็เลยตัดสินใจมาทำเลย
ก็เลยตัดสินใจวันหนึ่งก็ตัดสินใจมาเลยค่ะ
โอเค
แต่ก็โอเคอย่างที่คิดค่ะ
อืม คือจริงๆโครงจมูกของน้องตั๊กนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำนิดนึงเนาะ โอเค คือโครงจมูกเนี่ยเป็นคนที่มีฮัมนะครับ ก็คือจะเห็นว่าสันตรงกลางจมูกเนี่ยมีกระดูกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง ทางเราเนี่ยมีฟรีตะไบฮัมให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะได้วางซิลิโคนได้ เข้ากับตัวโครงจมูกของเรานะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาโคนลอยนะครับ แล้วคุณหมอก็จะเลือกซิลิโคนให้คุณหมอให้ดูทรงก่อนทำไหมครับหมายถึงว่าให้ดูรูปที่เราอยากจะได้ก่อนทำไหมเอ่ย ปรึกษาอยากจะได้ทรงแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะหมอเขาขอดูรูปก่อนว่าเราอยากได้แบบไหนแบบไหนหมอก็จะดูโครงจมูกเราก่อน ค่ะ
อืม
ก็ตามที่หมอก็คือแนะนำอย่างนี้อย่างนี้นะจะดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าคือให้คำปรึกษาก่อนทำเนาะแล้วพอทำมาแล้วก็เมื่อกี้เห็นรูปหน้าตัวเองแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เนาะโอเค
ดีกว่าเดิมเยอะ
ดีกว่าเดิมเยอะเป็นตอนนี้คือจมูกเนี่ยมี มิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้มันระหว่างคิ้วยุบนิดนึงนะครับเพราะนี่จะเกิดอาการบวมหลังทำนะครับหลังฉีดยาชาแต่เดี๋ยวจะลงภายในสิบห้าวันนะครับโอเคมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic บ้างเอ่ย
อืม ถ้าคนไหนสนใจอยากทำจมูกนะคะมาทำที่บานาน่าได้นะคะ คุณหมอใจดีแนะนำดีมากเลยค่ะ
โอเค
คือทำคราวนี้ก็ไม่ผิดหวังเลย
ทำครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับโอเค
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับช่วงนี้เดือนกันยายนนะครับทางคลินิกมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างเลยนะครับก็อยากให้แนะนำลองส่งรูปเข้ามาปรึกษาก่อนทำได้นะครับโอเคงั้นฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ